จริงๆแค่จิตใครยึดมั่นถือมั่นน่ะเท่านั้นน่ะ มันจะพังพินาศทันทีเลย
อืม
ที่นี่นะ ทำอะไรไปเดี๋ยวก็พังพินาศ โควต้าทำได้ประมาณหนึ่งที่เหลือพังพินาศ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่นหมายความว่า อยากอะอยากอะอยากอะ อยากอะ เท่านั้นแหละ ให้อยากเข้าไปเถอะอยากได้ดังใจหมาย
อยากเลิกให้นะ
เท่านั้นแหละแล้วเขาจะแกล้งทันทีเลย
อืม
ใช่
ทำอะไรก็ทำเขาจะแกล้งทันทีเลย ใครอยากได้ดังใจหมาย
ซาบซึ้ง ซาบซึ้งค่ะอาจารย์
อ่าทราบถึงไง
อยากได้จะไม่ได้ทันทีเลย
ซาบซึ้งมากค่ะ
อืม
<laughs> จุกค่ะ
อืม
อืม ถูกแกล้งทันทีเลย
แกล้งเลย <laughs> สมน้ำหน้า อยากได้ จะได้อ่านทุกวัน
ที่เขาไม่ได้แกล้งหรอกเขาช่วย
ใช่
ค่ะ
เขาช่วยไม่ไม่ให้ได้ดั่งใจหมาย
อ่า
ไม่งั้นมันจะเป็นวิบาก
ช่วย
อืม
ช่วยให้เห็นทุกข์
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นมันก็สะสมเป็นอัตตานะคะอาจารย์
อืม เขาบอกถ้าจะมาอย่างนี้กลับไปเถอะ
อืม
อืม
ถ้าจะมาอย่างนี้เลิกดีกว่าเขาว่า
อืม
เขาก็ช่วยเลยไม่ให้เสียเวลาไง
อืม
ค่ะ
สกัดเลยกระโดดสกัดเลย
อืม
อยู่หมัดเลย
เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะแบบ <laughs> นาตาลีเนี่ย